ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 278 กบินทร์บุรีกรุงเทพกำลังจะ ออกจากป้ายรถพญาไทแล้วนะครับสถานีต่อไปคือสถานีกรุงเทพเป็นสถานีปลายทางครับ ผมขอให้ผู้โดยสารทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพและถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยขอผู้ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อๆไปการรถไฟแห่งประเทศไทย ควรจะมีโอกาสได้ให้บริการประชาชนอีกครับขอบคุณครับ
我觉得出门我要带充电宝，带雨伞。